สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถ่ายภาพบรรยากาศวันสงกรานต์ของบริษัท Encon's ให้ดู เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในดีกว่าว่าบรรยากาศเป็นไงแล้วมีใครมาเช้าบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มางานอะไรถามพี่เข็ม
วันนี้มางานอะไรครับ
อ่างานอะไรนะ
งานสงกรานต์งานสงกรานต์
โอ้
เตรียมพร้อมความเมากี่เปอร์เซ็นต์คะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ยี่สิบเองเหรอ
มายี่สิบเปอร์เซ็นต์คือ
เดี๋ยวค่อยดูนะคะ ภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเขาจะไปไกลแค่ไหน เราไปดูกันต่อเลยค่ะ อุ้ยไซส์นี้มากันหมดเลย ไปดูกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เขาเข้าเตรียมเสื้อเธอ
สี colorful ค่ะ
อ๋อโอเค วันนี้เตรียมตัวเมากี่เปอร์เซ็นต์คะ
ขับรถค่ะ น่าจะศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่ะคนนี้ คนนี้ ครับ
ห้าสิบห้าสิบครับ
ห้าสิบห้าสิบเหรอ น้องแนทเตรียมตัวโดน
ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
โดนกระท
น้องใหม่ น้องใหม่
น้องใหม่ร้อยเลยเหรอ
น้องใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูคนออฟฟิศมั่งหูเสื้อ สีเสื้อกูยอมเลยอะมาดูค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องปุ๋ยวันนี้เตรียมตัวเมากี่เปอร์เซ็นต์คะ
พันเต็มสิบค่ะ
น่ากลัวว่ะ เดี๋ยวขอประชุมเสร็จขอกลับก่อนนะคะ เพราะกลัวมากเลย เพราะเป็นคนกินเหล้าไม่เก่งเลยอุ้ยอะ
ขมับแม่ง
เอออะเรามาดูข้างในกันค่ะ พี่กุ้งคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เตรียมอาหารอะไรบ้างคะ วันนี้มีเมนูอะไรบ้าง
ต้องเตรียมนี่มีลาบต้มซุปเปอร์อะไรประมาณนี้เล็กๆน้อยๆสำคัญ
มีลาบ พี่กุ้งไม่เก็บ
นะคะเอ็มก็ไม่
เดี๋ยวเราไปดูกันตอนเย็นนะคะ
แต่ที่แน่ๆตอนเที่ยงอ่ะมีก๋วยเตี๋ยวปอก
เฮ้ยจริง ๆ เราอะเลี้ยงตั้งแต่เมื่อกี้กินเช้าเช้าเจ้านายเลี้ยงโจ๊กไปแล้ว แล้วกลางวันมีก๋วยเตี๋ยวปอกๆเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศตอนกินก๋วยเตี๋ยวปอกๆกันเนาะค่ะสำหรับมื้อเที่ยงวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะ
ของเด็ดดีของเด็ด
ของเด็ดเลยเหรอ
ของเด็ด
ของเด็ดแห่งเมืองทองเหรอ
ใช่ครับ
น้องแฟงหามาอันเนี้ย ให้เขาพานำเสนอหน่อยว่ามันเป็นอาหารอะไรไปดูกันเลยค่ะ
ร้านอยู่หลังสรรพากร
โปรโมทให้เขาหน่อยโปรโมทให้พี่เขาหน่อย
เสียน้อยครับ
ชื่ออะไรนะคะ
เสียน้อยครับผม
นี่ไปถ่ายหน้าร้านเลยร้านชื่อพี่ร้านอะไรนะ
เออใช่นี่นี่นี่ป้ายป้ายป้าย
อร่อยมาก
ถนนอะไร
ถนนอะไร
ถนนบอ
บอสตรีท
ข้างหลังสรรพากร
ค่ะ
เข้ามาปุ๊บเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาค่ะ
ขวา
ใช้คำว่าขวาเนอะ
เมืองทองซอยยี่สิบหก
เจอกับพี่น้อยได้นะคะ หยุดวันไหนคะพี่น้อย
เสาร์อาทิตย์ครับ
อยู่เสาร์อาทิตย์ค่ะ ถ้าใครอยากมากินพี่น้อยก็เอ้ยมากิน
มากินพี่น้อยเฮ้เอ๊
เกล มาทานบะหมี่เกี๊ยวก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุดนะคะบะหมี่ร้านนี้อร่อย
แต่ต้องรีบๆมานะหมดเร็ว
ใช่คนเยอะ
คนเยอะแล้วหมดเร็วมาก
วันนี้เราจองคิวมา
เขาให้เยอะมากเลยนะ
ใช่
กินทีไรอะ double หกสิบเจ็ดสิบครับ
กินพิเศษอีกเหรอดูตัวดิคนอื่นกินธรรมดาดูคนธรรมดากินแค่จานเล็กๆนางก็คือพิเศษหกสิบเจ็ดสิบพี่น้อยเอาเยอะๆเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูอาหารมื้อเย็นกันดีกว่าว่ามื้อเย็นมีอะไรอีกระดับ
ว่าแต่ว่าเดี๋ยวหนูสั่งก่อน ไปแล้วจ้ะ
Encon's แล้วเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ธีม colorful ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่พี่
ก็เลยใส่เสื้อตัวนี้มา
ใช่ทั้งข้างนอกข้างใน
ชุดนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
ไม่รู้ตามตามกับเพื่อนมาพี่
ตามกับเพื่อนมาเนาะ
แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้เหลือผมคนเดียวแล้ว
เอาดูดิดูเพื่อนเขาคุมโทนกันโต๊ะต่อไปกันดีกว่านี่นี่มาดูสโตสวัสดีค่ะใส่งานไหนเอ่ย
สโตค่ะ
สโตเหรอชุดนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนอะถามก่อนถามก่อน
ศาสตร์เนี่ย
จะไปชนไก่หรือตีไก่ที่ไหนนะ
พี่ส้มจัดไปศาสตร์เนี่ยศาสตร์
สาดอ๋อก็คือมีน้ำกระเซ็นใดๆแล้วก็ให้ตรง colorful ใช่ไหมคะ ใช่ป้าวันนี้
ใช่เลย
วันนี้เขามีการแข่งเกมกะจะมาเอาชัยชนะไหม
เน้นเข้าร่วม
เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบใช่ไหม
เราไม่ได้มาด้วยกันซะแล้ว
สู้เต็มที่
สู้
ความเมาแค่ไหนส้มบอกเขาไป อันดับหนึ่งนะ เออไม่เมาไม่กลับอ่ะเราไปดูตัวอื่นค่ะสวัสดีค่ะคุณป๊อกมึงทีม colorful ทำไมไม่ใส่ชุดมาคะ
เพิ่งกลับจากตัดอ้อย
ผมไปตัดอ้อยมาผมตัดอ้อยที่อุดรมา
กูว่าแล้วลางานไอ้เหี้ยไม่เอา
วันนี้ได้แรงบันดาลใจชุดมาจากไหนคะ
ไม่ได้ Care Bear ค่ะ Care Bear
Care Bear ด้วยเหรอ นี่ดูน้องกู วันนี้ตีมอะไรคะ
ทีมอะไรนี่
Colorful
Colorful ครับ
วันนี้เขาจะมีแข่งเกมเตรียมความมั่นใจมาแค่ไหนคะ
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเลยเหรอ
ครับ
ความเมาอ่ะเหมือนเดิมไหมอันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะเดี๋ยวเราไปดูตอนท้ายกันวันนี้มีแข่งเกมมั่นใจแค่ไหนคะ
เอ่อพันเต็มร้อยเลยค่ะ
เป็นไงเขาขิงเขาขู่กันทุกทีมเลยแม่ครัวเป็นไงบ้างคะ
ไม่หยุดเลยตำไม่หยุด
ไม่หยุดเลยวันนี้
แต่ขอท่าตำหน่อย
ตามเลยเร็วขอตามเลยเออ
ท่าตำ
รายอาหารมีกระเพาะปลา หอยราบหอยแมงภู่ต้มซุปเปอร์ ไก่ทอดค่ะ มีข้าวเกรียบเดี๋ยวเรามาดูความสุขในงานกันดีกว่าวันนี้
This is how we fucking party. This is how we fucking party.
This is how we fucking party.
พวกเราคือใคร พวกเราคือใคร ไม่ดังไม่ดัง พวกเราคือใคร ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ไม่ใช่เฉพาะที่ยืนอยู่ตรงนี้ อันนี้คือหน้าฉากเฉยๆที่ออกไปตะบี้ตะบันทำงานให้สำเร็จนะครับ จริงๆแล้วฝ่าย back office นะครับ ส่วน support ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายวิศวกรรม ฝ่ายพัฒนาแบบ ฝ่าย คิว เอส บี ดี เอ็ม จัดซื้อบัญชีการเงิน เอช อาร์ Store จริงๆทุกคนมีส่วนร่วมในการทำงานให้สำเร็จนะครับ ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ฝ่าฟันปัญหามีบ้าง มีมากมีน้อยแตกต่างกันไปแต่ละโครงการ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันนี้ แล้วก็ วันนี้วันคล้ายวันสงกรานต์ที่เราจัดแล้วกัน ก็ขอให้ทุกคนสนุกนะครับ แล้วก็คุยกันแลกเปลี่ยนกัน ดูแลน้องๆที่เข้ามาใหม่ให้ดีนะครับ ให้เขารู้สึกว่าที่นี่อบอุ่นนะครับ ให้เขารู้สึกว่าที่นี่เข้มแข็ง พี่ๆก็เป็นตัวอย่างให้น้องๆด้วยนะครับ การทำงานแบบมีความรับผิดชอบทำยังไงนะครับ เรียนรู้กันไปแล้วขอให้งานเราสำเร็จแล้วก็ เติบโตนะครับ เรามีเป้าหมายอยู่แล้วเราจะเป็นผู้รับเหมา warehouse เบอร์หนึ่ง นะครับ ของนนทบุรี